จ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีปีใหม่เนาะจ้า Happy New Year 2523 เนาะจ้าพี่น้องจ้า กลับมาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า Time to be happy Channel หรือสาวไทยไกลถิ่น by เล็กสวีเดนเนาะจ้าพี่น้องจ้า จากห่างหายไปดนจ้าพี่น้อง ห่างหายดนอีหลี บ่แม่นดนธรรมดาจ้า <laughs> ลืมกันยังเนาะจ้าพี่น้องจ้า กะกลับมาแล้วจ้า กลับมา มาเริ่มต้นใหม่จ้าพี่น้อง ส่ำเริ่มต้นใหม่เนาะจ้าพี่น้องจ้า อีหลีเลยจ้า กะปีใหม่นี่กะขอให้พี่ๆน้องๆ มีแต่ความสุขความเจริญเนาะ สิ่งใดที่มันบ่ดีก็ให้มันผ่านพ้นไปกับปีเก่าเนาะจ้าพี่น้องจ้า เริ่มต้นใหม่จ้า เริ่มต้นพุทธศักราชใหม่ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะจ้าพี่น้องจ้า จั่งเล็กกะกลับเข้ามาสู่ <laughs> ไอ้หนี้เก่าล่ะจ้าพี่น้องจ้า กะคือแบบว่าบ่ได้ทำงานทำการเนาะ ช่วงนี้กะพี่ๆน้องๆที่ติดตามเล็กกะจะรู้ช่วงหน้าหนาวเล็กสิบ่ได้งาน คือตกงานล่ะจ้าพี่น้องจ้า น้ำลายฟูมปากจ้า <laughs> แตวจ้า กะคือกลับเข้ามาสู่อีหยังเก่าๆจ้า เก่าๆ คือแบบว่ามันวนเวียนมาเป็นวัฏจักรแล้วล่ะจ้าพี่น้องจ้า ช่วงหน้าร้อนเล็กก็สิมีงานซัมเมอร์เนาะจ้า ซัมเมอร์ก็คือหน้าร้อนนี่ก็คือสิมีงานที่แคมปิ้งนะจ้าพี่น้อง หลังจากนั้นแล้วพี่น้องเอ๋ย ตกงานจ้าพี่น้อง งานบ่มี เงินสิไปไสพี่น้อง เงินสิมาแต่ไส <laughs> จ้า บ่มีเงิน งานบ่มี เงินบ่มีพี่น้องจ้า แต่ว่าก็สู้กันไปเนาะจ้าพี่น้องจ้า สู้กันไป เล็กก็หันกลับเข้ามาจ้า หันกลับเข้ามาเฮ็ดทำ สิเริ่มทำยูทูบใหม่จ้า คือแบบว่าสิไฟติ้ง สิสู้มันต่อไปเนาะจ้าพี่น้องจ้า บ่แม่นว่า เฮ้ย ตะกี้ก็คือบ่มาเฮ็ด ยามบ่มีงานแล้วก็จั่งมาเฮ็ด มันบ่แม่นจ้าพี่น้องจ้า หนึ่งก็มันก็มีปัจจัยหลายอย่างเนาะจ้า ที่ว่าเป็นหยังเล็กคือบ่มาเฮ็ดคลิป บ่มีอันนี้ กะมันบ่สามารถเจาะลึกไปได้ปานนั้นจ้าพี่น้องจ้า มันกะปัญหาต่างๆ หลายๆอย่างที่เฮ็ดให้เฮาคือแบบว่าบ่ฮู้นะจ้าพี่น้อง ทุกคนสิเป็นคือเล็กบ่ ถ้าสมมุติสมองถ้ามันคิดมันเครียดอีหยังหลายๆจั่งซี้ มันบ่รู้นะพี่น้อง มันก็คือแบบว่าถ้าสิมานั่งเฮ็ดคลิปหรือเฮ็ดคลิป มันก็ต้องมานั่งตัดต่อ แล้วก็ด้วยความที่ว่าเฮาแซดๆ เฮาคิดเรื่องอีหยังหลายๆอย่าง มันก็กลายเป็นแบบว่าย้านเฮ็ดวิดีโอออกมาบ่ดีนะจ้าพี่น้อง ก็เลยว่า เออ พักไปสักระยะหนึ่ง ถ้าอันใดดีๆเข้ามาแล้ว เฮาพร้อมแล้ว เฮาจั่งกลับเข้ามาจ้าพี่น้อง ก็คือเล็กตอนนี้จ้าพี่น้อง เล็กกลับเข้ามา เล็กพร้อมกลับเข้ามาเฮ็ดยูทูบ มาทักทายพี่ๆน้องๆคือเก่าเนาะจ้าพี่น้องจ้า กะสิมาชวนคุยชวนโม้ มาจกขี้ตา แล้วกะเป็นช่องของเล็กกะคือเก่าล่ะ จิปาถะล่ะจ้าพี่น้องจ้า เป็นแบบว่าบ่มีหยังที่ว่าเจาะลึกไปปานใดจ้าพี่น้อง กะสิเป็นแบบคล้ายๆแบบว่าแชร์สตอรี่ แชร์สตอรี่แหน่ กะ ชีวิตประจำวันของเฮาเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ช่องของเล็กนี่ก็สิเป็นไลฟ์สไตล์เนาะ ไลฟ์สไตล์ของเฮา เฮาเฮ็ดอีหยังแหน่ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องจ้า กะเล็กก็พร้อมแล้วจ้ะพี่น้องจ้า พี่ๆน้องๆที่เข้ามาหาเล็ก เล็กบ่ได้ไปหาตะกี้กะอย่าน้อยใจเด้อจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวเล็กค่อยทยอยกลับไปหาจ้ะพี่น้องจ้า ขอโทษหลายๆจ้ะ โอเค ปีใหม่แล้วพี่น้อง เริ่มต้นใหม่จ้ะ เริ่มต้นใหม่เป็นคนใหม่ มีอีหยังดีๆเข้ามาเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ทั้งพี่ๆน้องๆของเล็กจ้ะ แล้วก็โตของเล็กเองเนาะพี่น้องจ้า ให้มีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมดังปรารถนาเนาะจ้ะพี่น้องจ้า เริ่มต้นใหม่ พุทธศักราช 2023 เนาะจ้ะพี่น้องจ้า โอเคจ้ะพี่น้องจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะ คลิปนี้ถือซะว่าเปิดโตปีใหม่เนาะจ้ะ เปิดโตปีใหม่แล้วก็กลับมาทักทายพี่ๆน้องๆจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเล็กสิพามาจกขี้ตาหยังกะ <laughs> ซอยติดตามเล็กแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ้า ซอยกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้เล็กแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ้า กลับมาแล้วจ้ะ เสียงแจ๋วๆคือเก่าล่ะจ้ะ สาวอีสาน สาวอีสานพักถิ่น <laughs> พักถิ่นล่ะเนาะจ้ะพี่น้องจ้า มาอยู่ต่างประเทศจ้ะ สาวอีสาน แล้วก็มาอยู่ประเทศสวีเดนนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้า มาดามตกกระป๋อง <laughs> มาดามตกกระป๋องหรือเมียฝรั่ง เมียฝรั่งชนบท เมียฝรั่งบ้านนอก คือเล็กเนาะจ้ะพี่น้องจ้า โอเคจ้ะ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆ พี่ๆน้องๆ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ แล้วก็มากดซับสไครบ์เนาะจ้ะพี่น้องจ้า บ๊ายบาย ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้ะ โอเคจ้า บ๊ายบาย เว้าเป็นต่อยหอยเลยพี่น้องจ้า <laughs> ปีใหม่มาแล้วก็ทรงเฒ่าๆเนาะพี่น้องจ้า เฒ่าหลาย เบิ่งตัดผมเองเด้พี่น้องจ้า ตัดผมเองยังบ่จบอีก <laughs> จบแล้วพี่น้อง บ๊ายบายจ้า